อยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ยนะครับมื้อนี้ก็ได้ออกมาตระเวนนะครับผม นะฮะได้ถ่ายบรรยากาศ ที่เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะหม่องเฮานอนนาให้พี่น้องได้เบิ่งปกติก็มากลางคืนนะครับมันมืดมันค่ำแนมบ่เห็นหยังส่วนเมนูวันนี้นะครับผม เอ้ยอาทิตย์ละเทื่อต้องจัดเด้อพี่น้องเด้ออาทิตย์ละเทื่อต้องจัดนะครับผม ก้อยปลาใส่มดแดงครับแต่ว่าเฮาอยู่ไกลน้ำก็เลยเป็นปลานิ่นครับผมปลานิ่นก็เป็นปลาที่เซียนอาจเพิ่นไปหาตึกแหช่วงนี้เขาเปิดให้ตึกแหครับบัตรละ100 200 บาทนะครับนี่คือผักที่เฮาสิใส่ลาบ ผักที่เฮาสิใส่ก้อยเด้อ นะผัก10 บาทพี่น้องครับกำง่างเลยนะฮะ10 บาทนะครับผักใส่ก้อยนะครับผมนี่คือปลาที่เฮาชำแหละแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นปลานิ่นครับเซียนอาจเพิ่นไปหาตึกแหครับ นี่เป็นปลานิ่นเฮาสิก้อยแบบหั่นเด้อพี่น้องเด้อก้อยแบบหั่นนะครับผมใส่มดแดง คือสิคักนะฮะอาทิตย์ละเทื่อต้องจัดนะพี่น้อง อาทิตย์ละเทื่อต้องจัดนะฮะก้อยปลาใส่มดแดงครับ นี่คือปลาที่เฮา แล่เนื้อออกแล้วนะครับเหลือแต่หั่นเด้อพี่น้องเด้อปลาที่จะก้อยนะครับผม เฮาสิก้อยแบบ ซอยนะเซียนอาจมัก บอกว่าเอาแบบซอยเด้อครับพ่อหมานว่าซั่นครับ ก็เลยสิก้อย แบบซอยเอาครับซอยห่างๆซอยบางๆอะนะบ่ได้ซอยหนา นะครับผมก่อนอื่นเฮาก็สิมา เตรียมความพร้อมก่อนมันจังซอยง่ายนะครับมันจังซอยง่าย ฮะ ไปถือข้าวคั่วถือมดแดงแล้วโอ้ยกินบ่เบิดดอกพี่น้องนะครับผม ฟูขึ้นไข่ขึ้นครับ ปลานิ่นครับปลานิ่นปลานิ่น ข้อดีของปลานิ่นก็คือ เขาเอาก้างออกแล้วครับมันสิบ่ค่อยมีก้าง ครับ บัดนี้เฮาก็สิหั่นเด้อครับเด้อ หั่นบางๆครับผมบางแน่หนาแน่ก็บ่เป็นหยัง นี่เฮาสิหั่นแบบนี้นะครับเพื่อที่จะไปก้อยมดแดงคันบางหลาย เวลาเฮาไปคั่นมดแดง มันก็สิเละมันสิเปื่อยครับหั่นให้เป็นตอนแบบนี้นำ เพื่อไว้นะครับผม นะ ลงทงเลยครับเด้อ หาห้างมดแดงก้อยปลาครับภาคกลางเว้นนะครับภาคกลางเว้นภาคกลางเว้นเซียนอาจเพิ่นไปตึกแหเหมานำเขามานะครับผมได้ปลานิ่นใหญ่มา ไปหาขันมดแดงครับ อยู่ทงอยู่ทานอนไห้นอนหาคือเก่า มา มาพอแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาพอแล้วครับมาพอแล้ว เฮ้ย จะบ่ให้ส้มแห้งอะนะสิให้ออกมันๆแหน่จักหน่อยนึง เพราะว่า คันเฮาซิมพอดีแบบ เวลาไปปรุงแล้วมันสิส้ม ต้องให้มันบ่ส้มแห้งนะเวลาไปปรุงมันจังบ่ส้มเดี๋ยวไปหาต่อไปครับ เฮ้ย
โอ้
ไว้ครับ
ฮะ กัดแล้วกัดแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปขันเอา มาซิมมันก่อน ไป ผักใส่ก้อยกับใส่ลาบอันเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ อันเดียวกันครับ ต่างกันตรงที่ก้อยเฮาใส่หมดแดงเฮาใส่ของส้ม
<coughs> แม่น
ส่วนนี่ก้อย ที่เฮาไปขันหมดแดงมาแล้วนะครับผม อันนี้ก้อยแบบซอยครับ เซียนอ่านว่ามันจะได้ยำปุดๆ ก้อยแบบซอย นะ ขันน้ำส้มน้ำข้าวออก เป็นปลานิ่นนะครับเด้อเป็นปลานิ่นครับกินง่ายบ่มีเนื้อบ่มีกระดูกครับบ่มีกระดูก เทื่อเขาใส่มดแดงหลายโพดเขาก็มาคั่นน้ำออกนะมันก็จะผสมแห้ง พวกน้ำข้าวปลาน้ำ เดี๋ยวเทใส่กันบ่ต้องใส่ก็ได้ มาถึงกระบวนการการปรุงเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ซิมเมืองสมพอดีแล้วนะครับ แล้วก็สิปรุงด้วย น้ำปลาบ่ต้องใส่หลายครับม่วนนี่บ่มักนัว ใส่นิดเดียวก็นัวครับ เอาปรุงก่อน กันพอดีก็จังใส่ พริกผงข้าวคั่วใส่ผัก ใส่พริกผงใส่ข้าวคั่วใส่ผักแล้วมันก็สิผงขยะขึ้นมาทันที ตัวด้วยพริกผงครับ ผง ข้าวคั่ว เลย แล้วก็ผักเข้า กินสิต่างในบ้านนี่ สีสันก็สิต่าง สีสันก็สิต่าง เอาแบบสมนิดเดียวครับ เอาแบบสมนิดเดียวบ่สมแห้ง ครับ เอาเดี๋ยวให้ เซียนอาจซิมเบิ่ง ซิม
ได้แล้วครับรสชาติ
ได้แล้วแม่นบ่โอ้เอาแล้วเฮาสิตักบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮาสิตัก แต่งผ้าเขาแล้วครับเซียนอาจแต่งผ้าเขาแล้วพี่น้อง พร้อมกินแล้วนะครับผม ก้อยปลาใส่มดแดงนะครับผม แบบแสบเด้พี่น้องครับเอาแบบมันๆสมนิดเดียวครับ ขอบคุณแม่แอน น้องหมูหวานพี่ทิกเกอร์ด้วยนะครับให้ค่ากับเขามานะครับกับคนนอนหน้าครับผมพ่อหมานแล้วก็เซียนอาจครับ อยู่ทงอยู่ทาคือเก้าพี่น้องเลย ปรุงแล้วก็ตักเด้อพี่น้องเด้อตักแล้วครับตักแล้วตักแล้วก้อยปลาใส่มดแดงครับ ออกมันๆครับบ่ให้ส้มแห้งครับ แบบซอยได้นี่ครับแบบซอยแบบซอย เช่นอ่านว่ามันจังได้ยำปุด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 นะครับผม เอ้ยหอมข้าวคั่วพี่น้องอยากให้อยู่ใกล้ครับ ผู้ใดอยู่ใกล้นี่สิหอมข้าวคั่วครับ ผักเข้าบ่หลายดอกครับผม นะ บ่ได้เน้นผักหลายครับเน้นรสชาติครับ นะพร้อมแล้วก็มาเลยพี่น้องครับจวดจาดน้ำกันครับ ก้อยปลาใส่มดแดงครับก้อยแบบซอยครับ ก้อยซอยก้อยซอย มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาครับมา ลงทงกินข้าวนำกันครับ
มีโอกาสได้มาตะเวนครับ พี่น้องได้เห็นบรรยากาศตอนเข้าไปหามดแดงกลางคืนที่พากันก้อยก็ไปแบบนั้นล่ะ ครับ ไปแบบนั้นล่ะกลางคืนก็ได้
บูปลาบูดงไปครับ ยามมื้อคืน
ทำเพื่อครับ
พอดี
มันจะออกสมๆมันๆนะบ่ให้สมแห้ง มันยังมีความมันของปลานำ